สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับกับผมวี Soundproof Brothers นะครับ เจอผมคราวนี้นะครับ แน่นอนฮะกับอารยธรรมโซนี่ครับผม วันนี้เป็นหูฟังนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางโซนี่นั่นเองนะครับ นั่นก็คือรุ่น Sony ULT เก้าร้อย เอ็น นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทาง Sony นะครับภาคภูมิใจมากครับ ที่จะผลักดันเจ้ารุ่นนี้ออกมานะครับ ก็คือรุ่น Ultra นั่นเองนะครับ โอเค รุ่นนี้นะครับ ราคานะครับ หกพันเก้าร้อย นะครับ เก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับผม มี สาม สีนะฮะ มีสีดำ สีขาวนะครับ ขาวออกเทาๆนะครับ แล้วก็อีกสีนึงครับ เป็นสีเขียวนะครับ โอเคนะครับ อ่ะทำไมผมถึงต้องมารีวิวตัวนี้ครับ ต้องมีข้อดีแน่นอนฮะ แล้วก็แตกต่างแน่นอนจากรุ่นอื่นๆนะครับ นอกจากฟังก์ชัน noise cancelling แล้ว ถ้าเกิดผมไม่พูดถึงฟังก์ชันที่มีเฉพาะของ ULT Series เนี้ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้เลยต้องพูดถึงเลยครับ นั่นคือฟังก์ชัน ULT กดปั๊บมีปรับเบสได้ สอง โหมดเลยครับ มี ULT หนึ่ง แล้วก็ ULT สอง นะครับ เข้าเรื่องก่อนเลยว่าตัวนี้นั้นฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างอันดับแรกเลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยบลูทูธของเขาที่ ห้าจุดสอง ครับ ฉะนั้นเล่นเกมฟังเพลงดูหนังได้ไม่ delay แน่นอนนะครับ driver ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ สี่สิบมิลลิเมตรเลย เป็นรูปทรงโดมนะครับ เพื่อเสียงที่ทรงพลังอย่างที่สุดเลยครับ โอเคนะฮะ ส่วนไมค์ของเขาแน่นอนครับว่าพูดคุยชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอน ฉะนั้นเวลาคุณเอาไปเล่นเกมนะครับ ผ่านมือถือเนี่ยก็สนุกแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Free Fire นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล แอล อาร์ วี ก็สนุกสนานกับเพื่อนๆได้ด้วยไมโครโฟนตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะถัดไปนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือฟังก์ชัน ULT นั่นเองนะครับเขามีอยู่สองโหมดนะครับ ก็คือ ULT หนึ่ง ULT สอง ครับ ULT หนึ่ง นะครับ เน้นเบสที่ลงได้ลึกนะครับ Deep Bass นะครับ ทิ้งดิ่งได้ดีมากๆนะครับ แต่ Impact นะครับ มานุ่มนวลนะครับ ไม่ได้ดุดันมากนะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ ULT สอง นะครับ เน้น Impact นะครับ กระแทกดุดันฟังมันๆนะครับ เน้นเพลงที่สนุกสนานนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบบริโภคเบสเป็นอาหารนะครับ อาหารประจำใจนะครับ ต้องแนะนำรุ่นนี้เท่านั้นเลยครับ เพราะว่ารุ่นอื่นไม่ตอบโจทย์แน่นอนครับ ขี้หูสะเทือนแน่นอนนะครับ แต่สะเทือนแบบมีคุณภาพ ถัดไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยแบตอึดมากเลย ผมบอกก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ สามารถใช้ได้เกิน ห้าสิบ ชั่วโมงเลยครับ ห้าสิบ ชั่วโมงในนี้ ห้าสิบ ชั่วโมงต่อเนื่องนะ แต่เดี๋ยวก่อน คุณต้องดูด้วยว่าคุณเปิดด้วย volume ไหน ถ้าเกิดคุณเปิดด้วย volume ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย แน่นอนว่าคงไม่ถึง ห้าสิบ ชั่วโมงแน่นอนครับ เพราะว่ามันค่อนข้างกินแบตนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนโหมดนะครับ ULT หนึ่ง ULT สอง เนี่ย ก็จะมีมีโอกาสกินแบตได้สูงเช่นเดียวกันครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ ถ้าเกิดคุณเปิด noise cancelling ด้วย แล้วคุณเปิดโหมด ULT หนึ่ง หรือ ULT สอง นะครับ โอ้โห แบตก็จะอาจจะลดหลั่นลงมานะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ถัดไปนะครับ มีฟังก์ชัน Quick Charge ครับผม ชาร์จเพียงแค่ สาม นาทีนะครับ ผมพูดเลยนะครับ สาม นาทีนะครับ แต่ใช้ได้ถึง เก้าสิบ นาทีนะฮะ ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ใจร้อนนะครับ แบตมันหมดแล้วอ่ะ แต่คุณอยากจะฟังมันอ่ะนะแบบไม่กี่นาทีเนี่ยผมอยากจะฟังและต้องการดูซีรีส์ต่ออ่ะ คุณก็เสียบสายชาร์จเลยครับ ชาร์จไปสัก ห้า นาที ใช้ได้เกิน เก้าสิบ นาที ดูซีรีส์ได้ประมาณ สอง ตอน ถูกไหมฮะ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบดูหนังนะครับ แล้วต้องการดู Netflix นานๆ แล้วพอเออมันหมดพอดี Quick Charge ตัวนี้ตอบโจทย์ครับผม ถัดไปนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องแนวเสียงครับผมอ่ะแนวเสียงของเจ้าตัวนี้นะครับ เน้นก่อนเลยว่าเบสหนักแน่นอนนะครับ เพราะมันขึ้นชื่อแล้วว่าซีรีส์นี้มาเพื่อคนชอบบริโภคเบสนะครับ แต่เบสที่นี้เนี่ยมี สอง ลักษณะด้วยกัน อย่างแรกเลยนะครับ ULT หนึ่ง นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูหนังนะครับ แบบชอบ deep bass deep ลงไปเลยนะครับ เหมาะกับหนังแอคชั่นครับผมนะฮะคุณดูหนังตัวนี้ผมมองว่าเหมือนคุณอยู่ในโรงเลยนะครับเบสทิ้งตัวนะครับ ฟังแล้วสนุกได้อรรถรสนะครับ ดูหนังแอคชั่นให้มันๆเลยนะฮะส่วน ULT สอง นะครับ Impact แรงๆนะครับ เหมาะกับฟังเพลงครับผม ฟังเพลงในที่นี้คือเพลงแนวอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็น
ป๊อปร็อกป๊อปฮิปฮอปแดนซ์ อี ดี เอ็ม นะครับ จะแรปจะเมทัล
ตอบโจทย์เลยครับ แต่ถ้าเกิดคุณชอบฟังเพลง vocal หรือแจ๊สผมบอกเลยว่าฟังได้แต่ไม่เพราะครับ พูดตรงนี้เลยไม่มีโกหกด้วยนะครับ ไม่เพราะครับจะไปฟังมันครับ เราเน้นเพลงที่มันเหมาะสมกับเจ้าหูฟังตัวนี้ดีกว่า ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีความสนุกสนานอยู่ในจิตใจนะครับ จัดตัวนี้ไปเลยครับ แล้วฟังเพลงที่เหมาะคุณรับรองขึ้นสวรรค์แน่นอนนะครับ ไม่เหมาะกับฟังเพลงร้องแน่นอน เพราะมันไม่ได้หวานฉ่ำนะครับ โอเคนะฮะ มันไม่ได้เสียงร้องแบบโอ้โห ฟังแล้วชวนหลับไหลนะครับ ไม่ใช่ครับ ถัดไปนะครับ เสียงกลางของเขานะครับ มีความดุดันนะฮะดุดันในนี้ไม่ได้แปลว่าโอ้โหร้องแล้วเสียงดุโมโหโมโทโสไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่เขามี Impact เมามันนะครับ พุ่งมันอิ่มหนานะครับ ฟังแล้วนะครับ เหมาะกับเพลงอย่างที่ผมได้กล่าวไปในตอนที่เรารีวิวเรื่องเบสไปนะครับ เสียงนักร้องจะดูตัวใหญ่นะครับ จะพุ่งมาหาคุณเลย เพื่อความเมามัน ฟังแล้วไม่หลับแน่นอนนะครับ หูฟังตัวนี้ฟังแล้วจะไม่ง่วง ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับ จะมีความดีดอยู่ตลอดเวลาตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาแน่นอน ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเอ่อเสียงเครื่องดนตรี unplug นะครับ พวกไวโอลินผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าตัวกลางแหลมของเขาเนี่ยอาจจะไม่สดใสมากนักนะครับ อาจจะเป็นหัวมนๆหน่อยนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าฟังเพลงที่เป็นพวกสังเคราะห์จะเหมาะสมอ่ะตัวเสียงสูงของเจ้ารุ่นนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเขาไม่ได้เป็นเสียงที่เป็นประกายผิวนะครับ มีความละมุนละไมอะไรเงี้ยไม่ใช่ มันจะเป็นประกายที่เปิดนะครับ แต่เป็นประกายที่เป็นหัวแบบมนๆน่ะ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรดี มันฟังแล้วมันจะได้ความรู้สึกประมาณว่ามีความอบอุ่นหน่อยนะฮะ มีความอบอุ่นหน่อย ไม่จิกกัดหูนะครับ อันนี้ผมต้องพูดตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัวปลายของเขาเนี่ยจะไม่ใช่เหมาะสำหรับการฟังเพลงประเภท pop vocal หรือเพลงที่มันออกหวานๆนะครับ เครื่องสายอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะนักนะครับ แล้วก็พวกไวโอลินอะไรเนี้ยอาจจะไม่เหมาะ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับ อันนี้เรารีวิวกันแบบให้เห็นไปเลยว่าตัวนี้มีข้อดีอะไร แล้วจุดพึงสังเกตอ่ะคืออะไรนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ บางท่านอาจจะชอบแหลมแบบที่ผมพูดก็ได้นะครับ ฟังแล้วอาจจะมีความสุข รสนิยมของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมเน้นย้ำเลยนะครับ ไม่ได้แปลว่าตัวนี้เสียงแหลมไม่ดีนะครับ แต่เสียงแหลมเขาเป็นเอกลักษณ์ครับผมอ่ะด้านมิติด้านลึกนะครับ ถ้าถามว่าตัวนี้ลึกไหม ผมต้องตอบแค่ว่าลึกครับผม แต่ถ้าเกิดถามผมว่าตัวนี้กว้างแบบเวทีแบบอลังการอย่างนั้นไหม ผมมองว่าตัวนี้กว้างพอสมควรนะครับ อย่างที่มันควรจะเป็น เพราะมันเป็นแบบ close back headphone นั่นเองนะครับ มันไม่ใช่ open back นะครับ ที่มันจะแบบกว้างอลังการอย่างนั้นนะครับนี่ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ผมอันนี้ผมรีวิวแบบตรงไปตรงมานะฮะ ผมไม่ได้อวยของนะครับ แต่เราพูดถึงในเรื่องว่ามันเหมาะสมกับเพลงแนวอะไรใช่ไหมครับ แล้วมันใช้เหมาะสมกับใครถูกไหมฮะ ฉะนั้นแล้วถ้าคุณชอบแนวอย่างที่ผมบอกตอนนี้ก็ซื้อไปไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับอ่ะสรุปนะครับเหมาะกับใครนะครับหนึ่งเหมาะคนที่ชอบเดินทางเพราะมี noise cancelling ถูกไหมครับสองเหมาะคนที่ชอบเล่นเกม ฟังเพลงดูหนังสามแบบเลยนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงที่เน้นความสนุกสนานเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ชอบฟังเพลงแบบเน้นแบบสบายๆแบบฟังในร้านกาแฟเงี้ยไม่ใช่นะฮะ เป็นคนที่ active ตลอดเวลา ก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วผมมองว่าถ้าเกิดผมเป็นคนที่ชอบอย่างที่ผมอธิบายทั้งหมดเนี่ย ผมมองว่าตัวนี้ไม่เกิน หมื่น บาท ได้ noise cancelling ได้ปรับเบสด้วย แล้วก็มี Equalizer ถ้าเกิดคุณมีแอปพลิเคชัน Sony คุณก็โหลดได้นะ มือถือคุณโหลดแอปก็โหลดไปเลยนะครับ ตัวนี้รองรับ Alexa ด้วยนะฮะอ่ะผมเกือบลืมนะครับ ฉะนั้นอรรถประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมวินโซฟูเบอร์นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าท่านใดนะครับมีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับถ้าเกิดผมมีเวลาครับ ผมก็จะรีบมาตอบเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ